ว่าที่ตาข่ายของเขาจับปลาได้ เขาดีใจมากเอาปลากลับมาโชว์ให้พ่อดู แต่พบว่าพ่อยังนอนอยู่บนโต๊ะเควินคิดว่าพ่อหลับเลยช่วยถอดแว่น แต่ถึงตอนกลางคืนพ่อก็ยังนอนนิ่งอยู่ เลยเพิ่งรู้ว่าพ่อทิ้งเขาไปแล้ว เควินหยิบไดอารี่ของพ่อสวมแว่นเหมือนพ่อแล้วอ่านไดอารี่แต่ละหน้า แต่เด็กไม่รู้หนังสืออย่างเควินอ่านไม่ออกเลย หลังจากที่พ่อไปดีแล้วเควินเอาผ้าพันตัวแล้วโยนลงไปในแม่น้ำเขาไม่ร้องไห้ไม่รู้สึกเจ็บปวด มีแต่ความเกลียดชัง พ่อตายแล้ว เควินไม่เดือดร้อนอีกต่อไปเขารีบไปหาอาเธอร์เพื่อไปถามอะไรสักอย่าง ใช้เวลาที่อาเธอร์ไม่สนใจหยิบไม้และตีไปที่หัวของเขา เพื่อล้างแค้นอาเธอร์เควินจึงตัดสินใจแขวนเขาไว้ท่ามกลางทะเลสาบ พ่อตายแล้วตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดเควินได้อีก หลังจากจัดการกับอาเธอร์ เควินขนของมีค่าทั้งหมดในบ้านของเขา เขายังนำไดอารี่ของพ่อเขาขึ้นเรือด้วย เขาไปยังดินแดนที่เขาไม่เคยไปมาก่อน ระหว่างทางเขาเห็นศพจำนวนมากห้อยลงมาจากต้นไม้ที่ริม